สวัสดีครับ เรา อาบน้ำยัง อาบแล้ว อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ
ที่ไอ้ปากบอนั้นได้ใช้รถไถไหม
ไม่ได้ใช่เดี๋ยวเขาไม่รถไถเขาเอง จานชูทำอะไรอ่ะ ฮะ เป็นฟัน วันนี้ทีมงานนอนที่บ้านครับ เพราะเมื่อคืนนี่ฟ้าร้อง เหมือนฝนจะตกครับ แต่ว่ามิดซีรีเลย ไม่มาสักนิดเลย
มันไม่อยากตก เราอยู่ตรงไหน
เดี๋ยววันนี้เราจะย้ายไป ทำงาน วิ่งงานปากบ่อครับ ตอนแรกว่าจะเอาเจ้ามีนาไป แต่ว่า เจ้ามีนานี่ต้องไปทำงานชั่วโมงครับวันนี้ ก็เลยไม่ได้เอาไปครับต้องเอาเจ้าวาเลนไทน์ไปเหมือนเดิม ผมแมมคือเก่าครับ โอ้ ลุยงานดีจริงๆคันนี้ สุดจัดเลย โอ้ ทีมงานมันวิ่งแต่เช้าแท้ ไปเอากระลอนลงให้พี่ยัง ไม่ตัด
รถไหน
กระลอนน้ำมันอะ
เอาลงหมดแล้วตัว
ลงแล้วป่ะ
เดี๋ยวออกไปรออยู่นู่น
ต้นนั่นแหละอันนั้นที่พี่บอก
ไปลึกไหมเข้าไปลึกไหม
เข้าไปจน ไปลงอย่างเงี้ย ลงไอ้พักมันก็อยู่ซ้ายมือเลย
รู้เกินเลย
ฮะ จัง ให้เรา 500เอ้า ตอนนี้จานโอจะไป ขับเจ้ามีนาไปทำงานชั่วโมงครับวันนี้ ออกงาน2 คันเลยครับ นี่ครับคุณทวดอยู่นี่ โอ้ไก่หาที่ไข่อีกแล้วนะ วันนี้ออกงาน2ทีมเลย เทรลเลอร์คนละตัวไปเลยครับ จานโอไปทำงานหวัดเสียวเนี่ยวันนี้ น่ากลัว เอ๊ะนี่กลอนเบนซินเพื่อว่าเอาออก เก็บสายออกน้ำเลือดนะ สายไฟ
โอ้ยเอ็นเอ็น
ฮะ ฮะ ดังอะไร
เอ็นอะไรเนี่ย
ฮะ อ๋อลม ท่อ
ตกไม่ได้ข้าวอ่ะ
ไม่รู้แล้ว มันคือวางไว้อย่างสั่น นั่นเองไม่ไปงานบุญหรอครับวันนี้
เห็นเท่าแก่ผมทักมาถามอยู่เพราะว่าแกถามว่าพรุ่งนี้ได้วิ่งงานไหมผมว่า วิ่งมั้งครับ แกก็ไม่ได้ตอบอะไร
อะไรลูกพี่ เอ๊ะตั้มรถฟิตเครื่องมามันยังควันอย่างนี้ใช่ไหม ฟิตเครื่องมาใหม่อ่ะ มันยังไม่หายใช่ไหม
ไม่หายเลย
ฮะ
ผมยังว่าอยู่ทำไมมันควัน
หรือมันค้างไงท่อพักเก่าบ่ ควันนิดหน่อย ปั่นล้มอยู่ครับ ไอชูมันจะไปทางไหนเนี่ย
เดี๋ยวว่าจะไปทางนี้แหละตอนแรก
โอ้โหมันไม่มาเลย เดี๋ยวโทรบอกเจ้าของที่ก่อน โอ้ยเฮ้ยพอพอพอ บาส ใจจะเฮ้ย นี่กลางเตานี่ บาส รถไทยเนาะ รถไทยอยู่เท่าไหร่ อ๋อใจเมื่อวานน้ำตัวมือวะ เออ โอ้ย ไป เฮ้ย เดี๋ยว เอา
สวัสดีครับผม
นึกว่าดำกรีน
<laughs> ย้ายไปไหนนี่
ย้ายไปทำงานหมูหน่อย
โอ้งานหมูอีกแล้ว
เอ็งทำงานอยู่ไหน
นี่ บุญลาด
ฮะ ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
ขุดคลองไส้ไก่ให้เขา
ของไก่
ยังไม่เสร็จเลยตอนนี้ทำงานชั่วโมงอยู่ตอนนี้เขามาวิ่ง
แล้ว ใครวิ่งอยู่เนี่ย
อ๋อ
วิ่งกับใคร
เข้ามาจากไหนวะ ผมจำไม่ได้วะเข้ามาจาก ทางเมืองมั้ง
ทำไมได้มา
ทางนู่นอ่ะ
ขุดของไข่
อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าขุดของใครผมมาดูครั้งเดียวเองผมยังไม่ได้ถามใครเลย
บ่
ใช่ ต้อง
เขาขุดอะไร
แล้วอันนี้เขาขุดสระครับ
ขุดสระ
ใช่ครับ สระ
อ๋อเขาไม่มีรถดำบ่
ไม่รถดำอยู่นู่นอ่ะเขามันมาไกลเนาะเขาเลยไม่ได้เอามาเขาเลยเอามาเอาอยู่เนี่ย
โอ
แล้วเราก็ได้ทำชั่วโมงอยู่นู่นด้วย
้ อ๋อ ดำกรีน
ครับผม
เอ้ยไม่นอนอีโบนี่
ใช่ผม
วันนี้ไม่ไปงานบุญของเขาบ่
ไปเลย
ฮะ
ไปพี่ไม่ไปนี่
ไป
เออเจอกัน
โอ้ จานโอมาแล้วครับปึ๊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 บมาแล้ว เฮ้ยสายไฟ เออ ม่วงม่วง โอ้ พังหมดเลยตายแล้ว ชิบหายเลย เจ้ามีนาวันนี้ไปแต่ง ขอบคันสระครับแล้วก็ขุดร่องปั้นเป็นคู เป็นคันคูสระนะครับ ผมชอบแต่ช่วงล่างมันแหละเดินนี่ นี่มีปั่นมีปั่น พอ โอ้ยบวกดูไม่ได้เลยเว้ย หมวกนี่มันยาวเกินไปครับ เวลาเรายกแขนสุดแล้วเรา ฮุบปุ้งกีมาน่ะ มันชนตรงหมวก เบี้ยวหมดเลยดูอ่ะ เสียหมดเลยครับ นี่อย่างเงี้ยเวลาเราฮุบอย่างเงี้ยเรา ยกสุดน่ะ มันจะไปเกาะกับหมวกนั่นแหละครับเห็นไหมนั่นน่ะเปิงหมดเลย เดี๋ยวมาชมกันในคลิปต่อไปครับมาดูจานอู ขับเจ้ามีนาขึ้นซุปเปอร์เกรดอีกนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ พี่ไปทำหมวกพังเมื่อไหร่อีกนะ ฮะ โอ้ยตายเลย
ทำท่าไหน
ฮะ เออ เปิงหมดเลยดูอ่ะ เสียศูนย์หมดเลยอ่ะ <laughs> เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ